สวัสดีครับ ผมแอดมินโนตนะครับจากกลุ่ม BYD SEAL นะครับนี่วันนี้นะผมจะมีตัวนี้มานำเสนอนะครับ ก็คือเจ้าฟิล์ม Top Guard กันหินดีดหลังคากระจกนะครับ เพราะว่าในกลุ่มของเราอ่ะผมเคยเห็นสมาชิกหลายท่านนะครับ โพสต์ว่าหลังคาโดนหินดีดแตกครับ ส่วนใหญ่ก็จะโดนช่วงนี้ครับ ช่วงที่มันยังรับหินอยู่โดนโป๊ะเข้าไปเจาะแล้วมันก็แตกนะครับ ซึ่งเราสามารถป้องกันได้นะครับ เพราะหลังคาแตกผมว่ามองว่าเรื่องใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่าโหเราต้องเอารถไปจอดที่ศูนย์เปลี่ยนกระจกหลังคา แล้วผมว่ามันจะเปลี่ยนแล้วมันจะเหมือนเดิมเหรอ ผมว่ากลัวเรื่องน้ำเข้าเสียงลมเข้าด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้ดีกว่านะครับ ฟิล์ม Top Guard นะครับ ก็จะเป็นลักษณะฟิล์มใสกันรอยนะครับ วางลงไปทั้งแผ่นกระจกเลยนะครับ สามารถป้องกันหินดีดได้ ป้องกันรอยได้ แล้วก็กันร้อนได้ด้วยนะครับ เป็นฟิล์มเฉพาะเลยนะครับของ Top Guard นะครับผม ตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับ ราคานะปกติอยู่ 15,000 บาท ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นครับช่วงแนะนำเลยสำหรับ สมาชิกในกลุ่ม BYD SEAL นะครับลด 50% เหลือ 7,500 บาท ติดตั้งใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเสร็จนะครับ รับประกันให้ถึง 3 ปีนะครับผมติดแล้วก็หายห่วงนะครับ สามารถลดโอกาสที่จะทำให้หินดีดกระจก แล้วมันแตกเนี่ยลดได้ถึงประมาณ 90%เลยนะครับ ถ้าไม่โดนหินก้อนใหญ่ๆ จริงๆ รับประกันว่าไม่แตกอย่างแน่นอน ที่สำคัญกันร้อนดีด้วยนะครับ 2 in 1 เลย สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่แอดมินโนตนะครับ หรือถ้าใครแบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้จังหวัดเพชรบุรีของร้านแอดมินโนตลองทักมาถาม เรามีร้านในเครือเพียบเลยเกือบทั่วประเทศไทยนะครับ ถามที่แอดมินโนตได้เลย เดี๋ยวแอดมินโนตส่งพิกัดให้นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ